เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีแล้วก็ขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชม หลายท่าน อย่างที่บอกนะครับก็ส่งเหรียญเข้ามาพูดคุยหลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันอยู่โดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าราคาจะถูกบ้างหรือว่าแพงบ้าง ก็สุดแล้วแต่ ขอประทานโทษทีนะครับคือเป็นหวัดนิดหน่อยก็เลยต้องทานน้ำอยู่ตลอด ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกว่าเหรียญห้าสิบ สตางค์นะครับเหรียญนี้พศนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสมค่อนข้างเยอะ นี่นะครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เนี่ยผลิตออกมาโอ้หลายสิบล้านเหรียญ แล้วก็แต่ละเหรียญ มีผลิตจำนวนเยอะ ความคาดเคลื่อนก็มีเยอะนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่ครับผมดูให้ดีเลยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับบอกได้เลยเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่อยู่ในมือของครูโด่งเป็นเหรียญ ไส้เหล็กชุบทองแดง ไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับไส้เหล็กชุบทองแดงเป็นยังไงเดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะ นี่ครับผม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถ้าเป็นไส้เหล็กชุบทองแดง แม่เหล็กจะดูดติดนะครับแม่เหล็กจะดูดติดเห็นหรือเปล่านี่ครับผม แม่เหล็กจะดูดติด แต่มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญ ที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติด คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญที่เป็น เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองหลุดเข้ามาปั๊มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วผ่านกระบวนการ ชุบทองแดงก็เลยทำให้เหรียญนั้น มีแม่เหล็กดูดไม่ติด เพราะฉะนั้นนะครับ ใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ที่แม่เหล็กดูดไม่ติด ทดสอบได้เลยเนี่ยปี ห้าสอง นะครับ ใครมีแม่เหล็กจับแม่เหล็กมาดูดแบบเนี้ย เนี่ยเช็คแบบนี้ครับ แล้วก็ดูดเงี้ย ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติด ครูโด่งแนะนำเลยนะครับว่าอย่ารีบนำไปใช้นะครับ อย่ารีบนำไปใช้ ถ้าหาที่ขายที่ไหนไม่ได้ ติดต่อครูโด่งมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่แม่เหล็กดูดไม่ติด ไม่ต้องห่วงนะครับว่าซื้อจริงไม่ซื้อจริงอ่ะ คือเราตามหาเราซื้ออยู่แล้วล่ะ แต่ว่าราคาก็อาจจะมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เนี่ยเน้นย้ำอีกทีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่แม่เหล็กดูดไม่ติด วันนี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ